มีน้อย ปะโลยา เหือแห้งได้นี่น่ะ Hi ສະບາຍດີทุกคน ตอนนี้เราก็กลับจากตลาดแล้วเนาะ ສະບາຍดีหรอก ສະບາຍดีนี่ฮาวเนี่ยไอบิวเรามีของเล่น เราซื้อของเล่นมา ซื้อตัวอย่างมา ตัวแค่วะลูก โอ้ยฮิโมหันเนาะ
รอเจ็บ
ตัวแค่
เฮ้เฮ้เฮ้
หลิงล้างรถเอารถไปเมื่อวานนี้ขี้ฝุ่นเต็มเลย
หวานหนาหวาน
เอาเอา
ไม่ใช่
ของดีมีหน่อยป้าตุ้ยกำลังล้างมันแล้วก็สลอกสลี เตรียมซีนึ่ง เส้นลวกเส้นมี เส้นเฝอตำ
เอาใส่น้ำกินว่ามันจะมันคือกัน
ป้าตุ้ยกำลัง
โอ้โหใส่น้ำเลย
<laughs> กำลังนึ่งมัน เอาหาย่านั่นมันจะบ่สุก นึ่งมัน
อืมอืมอันมันเป็นอันอันมีพนันดังคลึงคลึง
อืม นี่มือ
เอามือใส่ไหมเอามือใส่
ปะโลยากนำเลยนี่
เอาน้ำเอาน้ำปลามา
มาหิวซอยค่อยมา
มาไม่ได้
นักว่ะ มาซะนะแม่หิวเมื่อเอง
นะ
ระวังลง แล้วมื้อเช้าเนี่ยเฮ็ดอันตำแจ่วตำแจ่วหน่อไม้เราบ่ได้กิน มาตำตอนสวย ชิมกินนี่เผ็ดเผ็ดแจ่วหน่อไม้ เมื่อกี้นี้ไอ้ลิงมาเอาปลาปิ้งปลาดุกเมื่อเช้าเนี่ย ผู้ชายจูขี้เหงื่อ
บิวมาวะ
บ่เบิ่งการ์ตูน
อ้าวบ่มากินข้าวอ่ะ
มาสองถาดนะ
สาม กล้วยไหมไข่ไปต้ม
ตำปลาแดกอันตู้นั่นเลยนี่
ไม่รู้
เผ็ดจานขนาด
ไปเหย้าลูกมาคนจะช่วยมันอยู่ผู้เดียวแล้วช่วงลูกอยู่ได้อะเงินเจ้าหัน
เดี๋ยวจำอะไรมาดอก
จับแนวตั้งกล้อง
น้องก็
มันก็อุตส่าห์ย่างไปอุตส่าห์งัวมันมากินปิ้งมัน
เอาไปส่งเครื่องกลับมาเอาหนึ่งละ
โอ้ยไม่ได้กิน
กินหนึ่งนี่แหละ
อืม
กินยูมีไหม
มันต้อง ใช้เวลา
กินยูมีก็พอนะกินยูมีข้าวโพดนะ
กินไข่มันก่อนใส่มาพี่มาพี่สิแปลงให้
ด่านนะตาล
มึงดู
ไข่ตาม
กัดเดี๋ยวลูก
ไข่ภาษาจีนมันยังไงบิวตาลว่ะ
ไม่ได้บอกสิถามคนนั้นหรอกมีตัวถามแม่ก็
อยู่ไสบ่มีดอก เขาจะไปเอาอยู่เทิงภูพุ่นน่ะใบตองนะ
ตามตลาด
โมนี่
ถามตลาดอยู่ตลาดโอซี่นะ
อืม
อืม
น่าจะอาจจะไปส่งเขาเออ
ฮะ และสองสายนี่ อนาคตเป็นจังซี่ละ หากินด้วยเหือแห้งด้วยนี่น่ะ พาไอ้บิวมาซื้อ พิซซ่าอันเดียวลูก อืม โอเค ไปไปจ่ายเงินลูก เดี๋ยวเอาเงินเอามาเอาเงินก่อน มาเอาเงินไปจ่าย ใส่จอ จ่ายเงิน เอา <laughs> เอาเงิน
ทหารน้อยทางไหน ได้อ่ะอ่ะใส่ถุงไหม
ให้ไม่เทียบให้ไม่เทียบ
อาสนุก
เอาเงินจ่ายพร้อม
โอ้ยเฮีย สามสิบเจ็ดของมันน่ะ
มาม่าเนี่ยเอาขนมมาเบิ่งได้ยังแน่หั่นนะ
จะไม่เป็น
โอ้ยโอ้ยตกตก
นะ
ได้ขนมยังแน่หั่นเบิ่งแน่ขอบใจมาม่าแล้วอ่ะ
ขอบใจมามา
เสียเสียมาม่า เสียเสียมาม่าเว้าดีๆเว้าดีๆไหม
แช่แช่
มาม่า ไม่อยากหันหรอก ปีซ่า ปีซ่าพิซซ่า
โอ้เป็นเออปิดชา เป็นหุ่นปิดชา
โอเค